สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ผมก็มีคลิปดีๆนำมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยครับผม ก็วันนี้ก็พยายามหาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อเป็น ความรู้เสริมทักษะนะครับผม เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆไป ทำเหมือนผมหรือสร้างคลิปเหมือนผมแล้วก็ไปลงในโซเชียลเพื่อให้ โซเชียลของเพื่อนๆได้เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็พยายามคิดค้นวิธีการ นะครับก็เป็นคลิปแบบเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปทำนะครับ ก็ตามมาทำเลยครับมา เราไปทำกันเลยนะครับที่แอป CapCut นะครับ แอปนี้นะครับเพื่อนๆแอปนี้นะครับแอปนี้นะครับก็แอปนี้ก็เข้าไปเลยนะครับ บวกเข้าไปเลยนะครับ โอเค ก็มาที่โปรเจกต์นะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับขอ ขยับเลื่อนพื้นที่นั่งสักหน่อยไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราก็เพิ่มโปรเจกต์เข้ามานะครับเพิ่มโปรเจกต์เข้ามานะครับ เพิ่มโปรเจกต์เข้ามาซึ่งผมถ่ายยาวๆไว้นะครับผมถ่ายยาวๆไว้เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับขอหาแป๊บเดียวนะครับ ถ่ายยาวๆไว้เดี๋ยวผมขอเลือกเข้ามาเป็น2ตัวเลยนะครับผมถ่ายตัวนี้กับตัวแก้วไว้นะครับ ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวนะครับ เอาวิดีโอเข้าก่อนนะครับ วิดีโอเข้าก่อนโอเคเดี๋ยววิดีโอผมก็ถ่ายไว้ประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนนะครับ อ๋อโอเคเปิดเสียงเลย ประมาณนี้นะครับผมก็ถ่ายยาวๆไว้นะครับ ก็ไม่ถึงนาทีประมาณ59วินะครับ52วินะครับ ประมาณนี้นะครับทำหัวล็อกแรกล็อกแรกนะครับเหมือน ว่ามันลอยอยู่บนอากาศนะครับ <coughs> เราก็จับปุ๊บเลยนะครับได้มาพอดีนะครับผม แล้วก็กินซะเลยเนี่ย ดื้อดีนะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ ถ่ายไว้นะครับถ่ายไว้ประมาณนี้ ถ่ายไว้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมก็ไปถ่ายรูปแก้วมานะครับไปถ่ายรูปแก้วมา ถ่ายรูปแก้วมานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมเอากระดาษรองแล้วก็ถ่ายพื้นหลังข้างห้องนะครับ ก็เพิ่มเข้ามานะครับเพิ่มเข้ามาประมาณนี้นะครับ ส่วนแก้วผมจับลงมาไว้ข้างล่างก่อนนะครับ แต่ยังไม่ได้ลบพื้นหลังนะจับลงมาด้วยข้างล่างนะครับด้วยคำสั่งภาพซ้อนนะครับผม จับลงมาไว้ข้างล่างก่อนเนาะ ตัวนี้นะครับคำสั่งภาพซ้อนนะครับ ตัวนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่ม <coughs> โทษทีนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มตัดกันเลยนะครับเริ่มตัดกันเลย โอเคก็ส่วนที่ไม่เอาก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็จะประมาณนี้นะ ส่วนที่เราคิดว่ามันใช้ไม่ได้นะครับเราก็ตัดทิ้งไปลบทิ้งไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมองแล้ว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 ประมาณนี้นะครับ จับปุ๊บมาดื่มกินนะครับประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ในส่วนที่ไม่เอาอีกก็คือ เดี๋ยวนะ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนนี้ก็ไม่เอานะครับ มันยาวไป ตัดทิ้งไปนะครับ ก็ลบทิ้งก็จะเหลือคลิปอยู่ประมาณนี้นะครับเหลือคลิปอยู่ประมาณนี้นะครับ เหลือคลิปอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้มองเราแล้วเราก็ถ่ายยาวๆเลยนะครับถ่ายยาวๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับถ่ายยาวๆเลย ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ่ายยาวๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอผมถ่ายเสร็จนี้นะครับก็ถ่ายยาวๆ ไอ้ที่ผมเอาลงมาเมื่อกี้โอเคอยู่นี่เองนะครับก็ขยับแปลงหน้านะครับ ขยับแปลงหน้าให้สุดเลยนะ สุดเลย ขยับแปลงหน้านะครับให้สุดเลยนะ เพราะเราจะเริ่มต้นข้างหน้านะครับเราจะเริ่มต้นข้างหน้ามา ไอ้รูปที่ถ่ายเนี่ยสามารถขยายได้นะครับไม่เหมือนวิดีโอนะ มันสามารถขยายได้ เราก็ขยายเอานะครับ ไม่ใช่ว่าขยายให้มันเต็มนะ ขยายมันอยู่ช่วงประมาณมือนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะลบพื้นหลังนะ กดไปที่รูปแก้วนะครับ แล้วทีนี้ก็ไปที่คำสั่ง BG เนาะ ไปที่คำสั่ง BG ลบพื้นหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ BG ลบพื้นหลัง เราลบ auto ออกเลยนะครับลบ auto นะ ก็จะได้แก้วมาประมาณนี้เนาะ จะได้แก้วมาประมาณนี้บังใบหน้าเลยนะครับแล้วก็ทำเป็นแก้วเล็กๆลงไปนะครับแก้วเล็กๆพอที่มือจับจะจับได้นะครับประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งโอเค ประมาณนี้เนาะมือจับได้พอดีเนาะ ก็คำนวณเอานะครับคำนวณเอานะ ตอนแรกก็ให้มันวิ่งอยู่สูงๆหน่อยนะครับก็เอามันหลบๆนิดหนึ่ง มันหลบๆนิดหนึ่ง เอามันหลบๆนิดหนึ่งนะครับหลบๆนิดหนึ่งนะ หลบๆนิดหนึ่งนะ โอเคนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้เราใช้โอ้ยังไม่ออกนะครับ ตัวนี้เราใช้คำสั่ง keyframe นะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้นะ เราแตะไปที่รูปแก้วแตะไปที่รูปแก้วนะครับ แตะไปที่รูปแก้วเรามากดคำสั่ง keyframe ตรงบนนี้นะครับช่องสี่เหลี่ยมนี้นะ แตะไปเลยครับให้มันขึ้นสีแดงตรงนี้นะ แตะเห็นไหมครับมันจะขึ้นสีแดงทันทีเลย โอเค เราก็ค่อยๆขยับนะครับค่อยๆขยับ ดูนะครับ หน้าคนเห็นไหมครับหน้าคนก็จะขยับไปใช่ไหมครับ หน้าคนจะขยับไปโอเคนะครับ พอหน้าคนขยับไป โอเคหน้าคนเริ่มจะหันแล้วนะครับ เราก็ให้มันมาอยู่ทางนี้นะครับ ชึบนะครับ ก็เห็นไหมครับ พอหน้าคนจะหันมานะครับเราก็ให้มาอยู่ทางนี้นะครับ ทางนี้นะครับ หน้าคนหันไปอีกนะครับหน้าคนหันไปอีกเราก็ให้มันไปอยู่ทางโน้นนะ ให้มันไปอยู่ทางโน้นนะครับ หน้าคน หันกลับมา นะครับ เราก็เอามันขยับลงล่างๆนิดหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ คนก็จะตกใจนะอะไร ผมก็จะลอยมาทางนี้นะครับ พอหน้าคนหันมาทางนี้นะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับหน้าคนก็จะ โอเคเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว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  จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ให้มัน ประมาณนี้นะครับ ชึบนะครับ เราก็ให้มันขยับลงมา ต่ำลงมานะครับอยู่ตรงใบหน้านะครับ ประมาณนี้นะ โอเค น่าจะได้ตัดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้เราน่าจะได้ ย้อนคืนนิดหนึ่งนะครับ ย้อนคืนนิดหนึ่งเนาะ เพราะมือไม่ตรง เราก็สามารถย้อนคืนได้นะครับถ้าตรงไหนไม่ตรงเนาะ โอเค อย่างนี้นะ แล้วทีนี้เราก็กด keyframe ใหม่เนาะ โอเค นะครับ โอเคแล้วก็นำ เลื่อนมานะครับ ขยับมานะครับ ก็มาไว้ข้างหน้าเลยนะครับเอาไว้หน้าเลยนะครับ ต่ำๆสักหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จะให้มันหายไปทันทีนะครับ ช่วงนี้มันจะเล็งๆหน่อยนะครับเราก็ประมาณนี้นะครับ ให้มันหายไปเลยนะครับก็ตัดเลยนะครับตรงนี้นะครับตัดเลยนะ ตัดออกเลยลบออกเลยนะ ชุบนี่นะครับ ชุบนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ลองเล่นดูนะครับลองเล่นดูลองเล่นดูนะ มันลอยไปลอยมาลอยไปลอยมานะครับ ลอยไปลอยมา ลงมานะครับ โอเคเราก็จับปั๊บเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็กินนะครับ กินเลยนะครับ มันดื้อดีนักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทำคลิป ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคลิปดีๆที่นำมาฝากนะครับก็ถ้าเราได้อย่างนี้แล้วเราก็ กดส่งออกนะครับกดส่งออกนะครับกดส่งออกไปนะครับ ถ้าส่วนในส่วนที่เราจะใส่เอฟเฟกต์หรือใส่เพลงใส่อะไรก็ ว่ากันไปนะครับก็อันนั้นก็ไปแต่งเติมเอานะครับผมก็ได้เอาคลิปนำมาบอกเท่านี้นะครับผม ในส่วนที่จะไปใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับกดเสร็จสิ้นไปแล้วก็กดออกไปนะครับ เราก็ไปดูที่อัลบั้มเรานะครับ ไปดูที่อัลบั้มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับลอยไปลอยไปลอยมาลอยไป แล้วอะไรวะเนี่ยเฮ้ออะไรวะเนี่ยอะไรวะ จับเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กินซะเลย ประมาณนี้นะครับ คลิปก็ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ก็คลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณท่านทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม